สวัสดีค่ะ ชื่อกวินตามีศรีนะคะ เปิดร้านอาหารญี่ปุ่น JOJOEN ค่ะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ร้านอาหารของเรานะคะ เปิดมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ใช่ค่ะ ตอนแรกอยู่ที่นครปฐมที่เราเลือกเปิดเพราะว่าอาหารญี่ปุ่นยังไม่แพร่หลายมากมายขนาดนี้ค่ะ แล้วก็เลยอยากจะลองอะไรใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ ให้คนเหมือนแบบได้มาทานอาหารญี่ปุ่นเหมือนไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ต้องเป็นความสดเลยนะคะ ความสดของอาหาร แล้วก็วัตถุดิบของเราซึ่งค่อนข้างที่จะเลือกที่มีคุณภาพล่ะค่ะ จุดเด่นเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ เหมือนเราไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็การบริการค่ะ การบริการของเราซึ่งเอาใจใส่ลูกค้าดูแลลูกค้า แล้วก็เน้นของวัตถุดิบที่คุณภาพจริงๆเท่านั้นค่ะ สำหรับร้านของเรานะคะ เน้นเลยคือการบริการ แล้วก็ให้บรรยากาศอารมณ์เหมือนเราไปร้านอาหารญี่ปุ่นเลยค่ะ เหมือนลูกค้าตอบโจทย์ที่ไม่ต้องไปไกลเลยค่ะ อาจจะเป็นตัวนี้เลยค่ะแซลมอน spicy นะคะ ลาวานะคะ เป็นชีสค่ะ ข้างในจะเป็นไส้กุ้งเทมปุระนะคะ แล้วห่อด้วยแซลมอนอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็จะโรยด้วยชีสใส่ในกระทะร้อนทานแบบชีสเยิ้มๆร้อนๆเลยค่ะ เราเลือกบริษัทที่เราไว้ใจแล้วก็มีคุณภาพเท่านั้นนะคะ ที่ร้านของเรานะคะ ให้ความสำคัญกับเรื่องความสดสะอาดของอาหาร แล้วก็การเน้นการบริการค่ะ เราเลือกใช้ของบริษัท เอ ดี Food นะคะ เลือกใช้มานานประมาณ สิบ กว่าปีตั้งแต่เราเริ่มเปิดอาหารเลยค่ะ คือเราเลือกใช้เพราะว่าหนึ่งการบริการและการดูแลลูกค้าหลังการขาย วัตถุดิบถึงที่โดยที่เราไม่ต้องไปไกลเลยค่ะ การดูแลดีมากค่ะ เราเลือกวัตถุดิบของ เอ ดี Food เกือบทุกชนิดเลยค่ะ ที่เราใช้ในร้านค่ะ เรารู้จัก เอ ดี Food นะคะ จากเชฟชั้นนำในกรุงเทพเลยนะคะ เขาแนะนำมาว่าต้องเป็นบริษัท เอ ดี Food เท่านั้นค่ะ แตกต่างตรง หนึ่ง รสชาตินะคะ รสชาติของอาหารซึ่งเราลองมา หลายอย่างหลายครั้ง แต่ว่าเราก็มาจบที่ เอ ดี Food ตลอด เพราะว่าหนึ่งคงที่แล้วก็ตอบโจทย์ในในรสชาติของอาหารกับลูกค้าได้เลยทุกอย่างเลยค่ะ คุณภาพเกือบทุกอย่างค่ะ แต่ที่เราเน้นที่สุดขาดไม่ได้คือปูอัดของ เอ ดี Food ขอแนะนำเลยค่ะ สดสะอาดอย่างกลมกล่อมเข้าที่เลยค่ะ ตอนที่ลูกค้าเข้ามานะคะ จะส่วนมากก็จะมีคอมเมนต์ในทางที่ดีเสมอเลยค่ะ ใช่ค่ะ ความประทับใจที่มีต่อ เอ ดี Food การที่เราซื้อขายกันมานานนะคะ แล้วก็การบริการที่ดีเยี่ยม แล้วก็คุณภาพอาหารคงที่ทุกอย่างเลยค่ะ สำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ ถ้าคุณมีสถานที่พร้อมทุกอย่างพร้อม แนะนำให้เปิดไม่ต้องกลัวอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเรามีบริษัท AD Food คอยดูแลอยู่เบื้องหลังตลอดค่ะ ฝากร้านอาหารญี่ปุ่น JOJOEN นะคะ ถ้ามาราชบุรีอย่าลืมแวะมาทานร้านอาหารญี่ปุ่น JOJOEN ค่ะ อยู่ซอยโรงแรมไม้แก้วค่ะหรือเปิดใน Facebook ก็ได้นะคะ แต่เป็น JOJOEN จะเป็นราชบุรีค่ะ ค่ะจะมีถ้าสำหรับลูกค้าไม่ได้มาทานที่ร้านก็จะมีเป็น Grab ค่ะ จะมี Grab มี Foodpanda นะคะค่ะแล้วก็มีโทรมาสั่งที่ร้านแล้วก็มีบริการส่งถึงที่เลยค่ะศูนย์หกสองนะคะ เก้าหกแปด หกห้าเก้าหนึ่งค่ะ